สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ส่อง ไอ ดีชาวบ้านนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่แล้ว เริ่มเลยดีกว่าเนาะ คืนนี้ดึกมากๆแล้ว ห้าทุ่มครึ่งแล้ว ไอ ดี นี้ วี ไอ พี ยี่สิบ นะครับ วี ไอ พี ล้นหลามมากๆ Level Master หกร้อยสิบห้า ก็อยู่ในระยะ late game แล้วนะครับ ก็ ไอ ดี นี้เขา request มาเรื่องอ่าจัดทีมนะครับว่าจะไปยังไงยังไงต่อ ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะ ชุดแฟชั่นน่าจะหายห่วงแหละ นี้ วี ยี่สิบอ่ะเนาะ อ๋อยังขาดอีกชุดหนึ่ง อ่าอันนั้นก็โอเคหมดแล้ว ขาดแค่ชุดนี้ชุดเดียว น่าจะกำลังทำอยู่แหละ แล้วก็ไปดูในฟาร์มอ่ะ ไอ ดี นี้อีกอันหนึ่งที่เขา request มา มีคนถามมาแหละว่า อ่าทำไมฮูป้าต้องไอยืนกับเจโนเช็ค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ ไอฟาร์มมันน่าจะหายห่วงอะน่าจะเต็มหมดแล้ว โอเค วีล้นหลามครับ ไม่น่าห่วง น่าจะครบหมดแล้วแหละ นี่ก็ไปดู union อีกเนาะ อันนี้ก็มีคน union นะเอ้ยมีคนถามเรื่อง union มานะ ว่า union มันอัพพลังอะไรมั่ง เขาถามมาแค่นี้นะ อัพตรงไหนมั่ง <laughs> ผมที่ตอบ ตอบไม่ถูกเลยอะเพราะมันเยอะจัดๆอะ <laughs> ถามมากว้างมากๆ อ่าอันนี้เต็มหมดแล้ว อ๋อ เหลือนี่อีกอันนึงยังไม่เต็ม อ๋ออันนี้ต้องอัพให้เต็มก่อนนะครับ อัพให้เต็มก่อนแล้วก็มากดตรงกลางนี้ ก็จะไปได้อีกนะครับ อันนี้อัพไม่เต็ม ตอนนี้น่าจะเต็มหมดแล้วแหละ มีเยอะนะครับที่จะให้อัพเนี่ย เยอะมากๆเลย โอ้เหยื่อเหลือบานเลย เนี่ยเป็นว่าเนาะ V สูงสูงขนาดนี้ เล่นมั่งไม่เล่นมั่งก็ได้เนาะ <laughs> ถ้าเป็น V น้อยๆเนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ย ถือว่าพลาดเลยนะ แต่ใน V สูงๆก็ น่าจะชิวๆไปครับ อ่ะอันนี้ซื้อด้วยนะครับเหยื่อ ขั้นสูง มันจะใช้ e ตอนที่ เราทำพิกเซล นี่นะครับ มันจะใช้ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้จะใช้เยอะ ทีนี้เราไปดูตรงที่เขาทำตุ๊กตากัน พลังจิต พลังจิต เหล็กไฟฟ้า พลังจิต อันนี้น่าจะมีอันที่ดีกว่านี้นะ อ่า อันนี้ของฮูป้าเลยเนี่ย พลังจิตกับความมืดเนี่ย อันนี้ของฮูป้าเลย ถ้าใส่ใส่อันนี้จะดีกว่านะครับ นี่เลย อันนี้เลยของฮูป้า นี่พลังจิต น้ำแข็งพลังจิต อ่า อันนี้ก็ของฮูป้านะครับ อืม พลังจิตเยอะมาก อ๋อ อันนี้ฮูป้าห้าช่องเลย สุด สุดติ่งกระดิ่งแมว แต่อันนี้มันจะได้ธาตุพืชด้วย ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้ มีอันที่เปลี่ยนปะล่ะ อ่า มีพลังจิตน้ำแข็ง อันนี้ก็เปลี่ยนได้นะ แต่ถ้าอันนี้เป็น speed ก็ต้องหา speed ก่อนนะเนาะ หา speed มาเปลี่ยนเอา เอออัพเต็มหมดแล้วแหละ โอเค ผ่านไป มันก็จะเหลืออะไรอีกนะ หน้านี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า จัดทีม ของฮูป้า ทำไมเขาถึง ยืนกับเจโนเชคกัน ไอดีนี้เป็นไอดีฮูป้านะครับ ก็อันนี้เขายืนกับโฮโอ แล้วก็เจโนเชคนะครับ ฮูป้าเมื่อใส่อาวุธของมันแล้วนะ เนี่ยนะ เมื่อใส่อาวุธของมันแล้ว จะข้ามจำกัดคุณสมบัติได้รับ buff สถานะทั้งหมด ก็คือมันรับได้ทุก buff ธาตุเลยนะ buff ธาตุนี่ก็คือแบบ อ่า อย่างสมมติว่าโซโลอาร์ค buff ธาตุมืดใช่ป่ะ อย่างการ์ดอน buff ธาตุไฟ ไคโอกา buff ธาตุน้ำใช่ป่ะ ไอฮูป้าเนี่ยเวลาใส่อาวุธมันเนี่ย มันจะรับได้ทุกอันเลยนะ ถ้าถ้าเป็นตัวอื่น ที่มันไม่มีไอ้ตรงนี้นะ buff ได้รับ buff สถานะทั้งหมดเลยนะ มันจะรับข้ามธาตุกันไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของมันนะ แล้วทีนี้ เราไปดู buff buff แมลงของเจโนเช็ค ในสาม turn ทุกครั้งที่โปเกมอนธาตุแมลงฝ่ายเรามี ก็คือเพิ่ม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เท่ากับ เอ ที เค เอ พี ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตนเองต่อศัตรู นี่นี่ตรงนี้แหละที่มันมีผลคล้ายๆกับเซตทันเดอร์นะครับ ก็คือมีโอกาสสร้าง damage ที่เท่ากับโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตนเองต่อศัตรูนะครับ ผลนี้ลบล้างไม่ได้ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี อันนี้คือ buff ธาตุทั่วไปนะครับ แล้วก็มีลด damage ชนะธาตุที่ได้รับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลสาม turn นะครับ ก็ตรงนี้มันเหมือนกับไอเซตทันเดอร์เอฟเฟกของเซตทันเดอร์คล้ายๆกันนะครับ แต่เอฟเฟกของเซตทันเดอร์มันจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เดี๋ยวดูเอฟเฟกเซตทันเดอร์มีไหมอ่ะ เนี่ย อันนี้มันจะคล้ายๆ อันนี้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหาย ต้องดูเซตธรรมดาเนาะ อ่ะ นี่ เนี่ย ทุกครั้งที่ตีโดนมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้คือสร้าง damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเป็น buff แมลง ถ้าเป็น buff แมลง มันจะสร้าง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ้าว กดผิด หรือมันแปลผิดหรือเปล่าผมไม่รู้นะ <laughs> แต่มันสร้าง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมีผลคล้ายๆเซตทันเดอร์นะ เขาถึงใช้ตัวนี้กัน แล้วถ้าเราเกิดว่าเราใช้เจเนเช็คแล้ว เราจะใช้อาวุธของมันเนี่ยใช้อะไรดี ก็ ก็บอกก่อนว่าอาวุธของมันอ่ะ มันจะเป็นค่าต้านธาตุนะครับ อย่างเจเนเช็คเป็นธาตุแมลงกับเหล็กใช่ไหมมันจะแพ้ไฟคูณสี่ใช่ไหมพอมันแพ้สองธาตุ อาวุธที่แนะนำก็จะเป็นอาวุธธาตุไฟนะ เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อใส่ให้เจเนเช็คเปลี่ยนเป็นธาตุไฟพลังโจมตีของโปเกมอนธาตุไฟธาตุแมลง และค่าต่อต้านธาตุไฟของเราทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มค่าหลบหลีกให้ด้วย เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้ นี่ที่เพิ่มค่าหลบหลีก อันนี้ อันนี้ก็มีค่อนข้างน้อยเนาะ ยังไม่ถึงดาวเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮูป้ากับเจโนเช็คนะครับ ส่วนโฮโอเอาไปยืนทำอะไร ก็รู้รู้อยู่ว่ามันมี buff อมตะใช่ไหมนี่แหละ พออย่างนี้ อาศัย buff อมตะนะครับของโฮโอ ตัวโฮโอเขาก็เรียกกันว่านกซอมบี้อยู่แล้วเนาะ มันก็ตายยากอยู่แล้วอะแล้วมันช่วยเจโนเช็คให้ตายยากขึ้นไปอีกได้จาก buff อมตะนะครับ แล้ว buff โฮโออ่ะ มันอย่างนี้ เพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค และ เอ พี ซี ให้ทั้งทีม อันนี้คือมันไม่สนธาตุมัน buff ให้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ริบบิ้น อันนี้น่าจะใส่ชนะธาตุนะผมว่าน่าจะดีกว่า เจ๋งว่านะอัดอัดอันนี้ไปดาวไปแล้วเนาะ ใส่เป็นชนะธาตุ อันนี้ skill Z อ่ะ อันนี้ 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 นี่ ใส่อันนี้จะดีกว่า เพราะ ulti ของฮูป้า มันตีชนะธาตุคูณสองใช่ไหม อ่ะ ตรงนี้แหละ damage มันก็จะแรงขึ้นไปอีก ก็จะประมาณนี้นะสำหรับฮูป้า ฮูป้าตัวมันโตมันน่าเล่นจังเนาะ <laughs> ถ้ามีเทคนิคลับด้วยคงจะโหดกว่านี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดู อ่ะ ว่าจะไปลองไม่ลองดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปสำหรับ buff เจโนเช็คกันนะ หรือจะลองดี ไม่ลองดีกว่าว่ามันดูยาก เอาฮูป้าเป็น skill หมู่ใช่ไหมล่ะ ดูยาก มันต้องลอง buff กับตัวอื่นครับ buff เจโนเช็คอะแต่มันยังไงอะก็บอกยากอีกแหละ <laughs> มันต้องลองเล่นเองลองเล่นประจำว่ามันถึงจะเห็นชัดๆนะ ถ้ามาลองทีสองทีอย่างเงี้ย มันยังไม่ค่อยเห็นผลนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับทีมที่สองทีมต่อไป อ่า มองยากเลยทีนี้สำหรับหนูชมพู เรามาพูดถึงหนูชมพูก่อนนะ มันจะมี skill เกราะกับ passive ใช่ไหม สามารถดึงความโกรธ โดยการเสียเลือดของมันนะนะ ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนดึง ulti ได้ก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะ ทีเนี้ย ไอคูป้าเนี่ย เวลา auto มันสามารถดึง ดึงได้เลยนะ ถึงจะ auto มันก็ดึงได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปลองให้ดูอ่าอันนี้ใส่ใต้ดินนะน่าจะเอาไว้ตีบอสเนาะแต่งี้ใส่เจนเช็คดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปลองให้ดูนี่ดีกว่าเนาะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนะ มันจะใช้ ulti เลยนะครับ ถ้าถึง turn มันนะ เนี่ยเห็นนะ ulti ขึ้นมาเลยเห็นนะ ทีนี้ถ้าเรา auto มันก็จะ ulti เลยเห็นไหมครับ อันนี้คือมันดึงได้นะ แล้วมันก็ ulti กันรัวๆเลยเห็นนะ จนกว่าไอ้หนูเนี่ยมันจะตายเลย ถึง auto มันก็ดึง ulti นะครับ เราไม่ต้องกดเอง มันดีตรงนี้แหละครับ ก็ถ้า speed ฮูป้าเร็วพอที่จะปิดเกมเขาได้นะ ถ้า speed ฮูป้าเร็วพอนะ ก็ยิงกับหนูชมพูครับ เฟี้ยวกว่า แต่ทีเนี้ย ตัวฮูป้ามันก็ไม่ได้หนามากใช่ไหมล่ะ ถ้าโดนเขาสวนขึ้นมามันก็จะลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ คงเห็นภาพเนาะ แล้วก็ต่อไปเรื่อง option เสริม ใส่ต้านธาตุมืดไปด้วยเนาะ <laughs> ประดับ อ่า บวกเกินร้อยหกสิบแล้ว อันนี้ฮูป้า ไอประดับโฮโอแดงเนี่ยนะ มันจะเพิ่ม damage นะครับ อ่ะ อันเนี้ย เมื่อเริ่มต่อสู้ทุก turn ความเสียหายที่สร้างได้ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สะสมได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะบวกขึ้น turn หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก turn เป็นสิบ อีก turn เป็นสิบห้า อะไรประมาณนี้นะ ตรงนี้แหละ เซตโฮโอบัวแดงมาถึงได้โหดตรงนี้ ยิ่งไปได้หลาย turn นะครับ มันก็ยิ่งตีแรงขึ้นนะครับ สำหรับเซตโฮโอนะ แล้วก็จะมีเมื่อ เอช พี ของโปเกมอนเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาสติดคีและความเสียหายที่สร้างได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างเอาเรื่องอะนะ ส่วนหนูชมพู หนูชมพูใส่อะไรอยู่ อ่ะ ใส่เซตโฮโอถูกต้อง มันจะได้แบบยื้อได้ไง กดได้หลายที ดึงกันเตะได้ เพราะมันมีสองชีวิตใช่ป่ะ นี่ใส่โฮโฮโอมีเยอะมากกันนะ ถ้าเทียบระหว่างเซตโฮโอกับเซตทันเดอร์ ผมชอบเซตทันเดอร์มากกว่านะ แต่โฮโอผมเนี่ยผมไม่ ถ้ามีทันเดอร์ผมก็ไม่ใส่ทันเดอร์นะ ผมจะใส่เซตแดง ทันเดอร์ผมเอาไปใส่ตัวอื่นดีกว่า ก็จะประมาณนี้นะมีสิงโตแต่ไม่เล่นสิงโตเนาะ น่าจะมีสิงโตตัวเดียวแหละ คิดว่า ใช่ไหมอ่า มีสิงโตมาตัวเดียว อันต้าอันต้ามูนไม่มีเนาะ ถึงว่าถึงได้ถอดออก เพราะงั้นทีมก็จะเป็น เจโนเช็ค เป็นหนูชมพูแล้วก็เป็นฮูป้านะครับ ส่วนไอ้มิวเกาะ มิวเกาะก็จะยืนกับโฮโอไปนะครับ แต่นี้ยืนกับไคโอก้าใช่ไหม จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยเอามิวเกาะมายืนกับไคโอก้านะครับ อันนี้ที่เขาเอามายืนเนี่ยเพราะว่าจะอาศัย buff กันนะไอ้ buff กันไฟของไคโอก้านะครับ มิวมันแพ้ไฟใช่ป่ะ มันก็เลยต้องอาศัย buff กันน้ำตรงนี้ เอ้ยอาศัย buff กันไฟ เพื่อที่ว่า มันจะได้ ไม่แพ้ธาตุไฟนะครับ ประมาณนี้ ไอ้ผลกันกันไฟเนี่ย มันได้ทุกตัวนะครับ ได้ทุกธาตุได้หมดเลย แต่ไอ้ buff ที่ว่าเพิ่ม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ป้องกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้มันได้เฉพาะธาตุน้ำนะครับ แต่ buff กันไฟได้ทุกตัว ก็เขาถึงเอามายืนกับมิวกัน นะครับ เนี่ยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องดู damage ของมิวเราด้วยนะครับ ว่าพอปิด job ได้ไหม ถ้าไม่พอก็ยืนกับใต้ดิน จะเพิ่ม damage ให้มิวได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ การเลือกการเลือกใส่ทีม buff ของใต้ดินมันก็จะเป็นอย่างนี้ buff passive นะครับ จะลดป้องกันอีกฝั่งหนึ่งลดหลบหลีกแล้วก็ลดแรงดูได้นะครับ ใส่เครื่องหมายลดได้สูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต่อไป ยูโน กับ บี ดับเบิลยู อันนี้ก็คงไปถึงร่างแดงนะเนาะคิดว่า เพราะตอนนี้สมุดก็น่าจะไม่ได้ใช้อะไรแล้ว นอกจากร่างแดงโฮโอใช่ไหม ทีนี้ถ้าจะทำ ถ้าจะทำร่างแดง บี ดับเบิลยู นะ ผมแนะนำว่าให้ทำไปทีละตัวนะครับ ให้ทำไว้ไปก่อน ขึ้นไดแม็กขึ้นร่างแดงไปก่อนนะครับ มันก็จะยืนกับยูโนได้แหละ ยังไม่ต้องจับแยกก็ได้ถ้าแดงตัวเดียวนะ ยังไม่ต้องจับแยกก็ได้ อ่า ผมเคยทำคลิปตอนที่ test ไอ้ไว้แดง ยืนกับ อ่า แบ็คไดแม็ก แล้วก็ยูโนนะครับ ลองไปย้อนดูได้นะครับ มีอยู่ในช่องแหละ ทำทำไว้อยู่ test ว่าเออ มันยืนได้ไหม ยืนแล้วมันผลเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เคย test ไว้ให้อยู่นะครับ ลองค้นหาดูในช่องได้นะครับ น่าจะเมื่อปีที่แล้วมั้ง แล้วก็ตอนที่ได้แบ็ค แบ็คแดงมาอีกตัวหนึ่งก็เอามา test ให้ดูนะครับ ว่า ยืนแล้วมันเป็นยังไงควรจะถอดไหม แต่ถ้าแดงสองตัวถอดดีกว่านะครับ เพราะไม่งั้นมันจะดึงไอ้ตรงนี้กัน ดึงโปรฝันกันไปนะครับ มีเทคนิคลับ เนี่ยมันจะดึงตรงนี้กันไป เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มค่อนข้างเยอะอยู่แหละ เพิ่มโจมตีเพิ่ม speed ถ้าตัวไหนที่พลังโจมตีมันเยอะ ไอ้ตรงนี้มันก็จะอยู่ที่ตัวนั้นนะครับ ก็เขาถึงได้แยกแยกออกเพื่อที่ว่าจะให้ไว้ มันโดดเด่นขึ้นมาเลย ไม่ให้ยูโนมันมัน แย่งซีนไปอะประมาณนั้นนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะสำหรับการจัดทีม ส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาหรอก วี ยี่สิบ เล่นชิวๆอยู่แล้ว สบายๆนะครับ ก็ถ้าตามไม่ทันดูไม่ทันดูย้อนนะครับผม คลิปนี้ก็คงขอจบไปตรงนี้ครับสั้นๆ สวัสดีครับผม